ถ้ากลับไม่เป็นนะไปเองของมันเองหมดแหละ เราแค่ไม่ตอด ไอ้หางลง ครับแล้วหัวก็ลงเพราะว่าเดี๋ยวใครมาโยกเล่นมันหนีบเท้าอะไรมันมันลำบาก
ใช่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  อันนี้มันล็อกได้ไหมครับไอตัวเนี้ยครับ
อะไรครับล็อกได้ ข้างหน้ามันยังฝืด นะเดี๋ยวอธิบายฟัง มาทางนี้ก็มาทางนี้ เติมน้ำมันดีเซลนะ
ครับ
น้ำมันดีเซลนะแล้วก็จะมีเกณฑ์น้ำมันอยู่ตรงนี้ พอใกล้ใกล้ใกล้ๆขีดนะรีบเติมนะเพราะรถดีเซลถ้าน้ำมันหมดต้องไล่ลม
ครับ
นะ เวลาไล่ลมมาดูทางนี้ครับมาดูทางนี้ครับ น้ำมันต้องเต็มลูกแก้วนะถ้าไม่เต็มลูกแก้วสตาร์ทไม่ติดยังก็ไม่ติดนะ
ครับ
ถ้าน้ำมันหมดถังปั๊บ เติมปั๊บเลยกดตัวนี้ตัวเดียว พอตัวนี้มันจะมีท่ออยู่เส้นหนึ่งมันจะไล่ลงมา เนี่ยมันจะไล่ลงมา พอน้ำมันเต็มลูกแก้วก็โอเคเนี่ยมันน้ำมันไหลอย่างนี้ปั๊บโอเคก็จบ
อืม
สตาร์ททันทีนะ
ครับอันนี้มันต้องระดับนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ ต้องเต็มลูกแก้วตลอด
ต้องเต็มลูกแก้ว อันนี้คือเต็มแล้วเหรอครับ
ได้ตลอดดีเต็มเต็มเต็มหมดเลย แล้วก็ปลดฝากระโปรงตรงนี้นะบิด โอเคนะครับ เติมน้ำตรงนี้นะ น้ำจะเติมระดับ นะ น้ำตรงนี้ครับนะ
อืม ครับ
ตะแกรงหม้อน้ำ จะมีตัวนี้อยู่ตัวนึง
ตะแกรงหม้อน้ำ
เวลาเราเราตัดหญ้ามากๆอ่ะ
กันขี้ฝุ่น
มัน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 จะมาติดตาข่ายก่อนอ่าติดตาข่ายก่อนเรามาเป่ามาล้างได้นะโอ้ล้าง
กันดอกหญ้า ครับ
ลักษณะล้างธรรมดาก็ได้นะไม่จะเป็นไรนะครับอ่าครับ
ครับ
แล้วก็ นี่สายพานก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะ อ่าน้ำมันเครื่องเติมนี้เบอร์สี่สิบ สองจุดแปดลิตร
ครับ
เนี่ยดูตามนี้เลยนะ
เบอร์สี่สิบ
เบอร์สี่สิบเปลี่ยนทุกร้อยชั่วโมง
ประมาณสองจุดแปดลิตร
ร้อยชั่วโมงนะร้อยชั่วโมง
หนึ่งทุกหนึ่งร้อยชั่วโมง
ครับอ่าแล้วก็ตัวนี้เป็นน้ำมันเกียร์สิบสี่ สิบสี่ลิตรครึ่ง
ครับ
นะสิบสี่ลิตรครึ่ง สิบห้าลิตรก็ได้มันถ้าถ้าเปลี่ยนกรองนะ บล็อกหน้าสามลิตรครึ่ง
น้ำมันเกียร์ ทำไมน้ำมันเกียร์มีหลายบล็อก
เบอร์เก้าสิบเอฟ
เกียร์ตรงนี้ป่ะฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ น้ำมันเบอร์นี้นะ ที เอฟ ห้าร้อยไปซื้อของโกของ yanmar เองเลยนะ
ครับ
ถ้าหาไม่ได้จริงให้ใช้เจ็ดแปดแปดสี่คูโบต้าก็ได้
โอเค
เจ็ดแปดแปดสี่ถ้าไม่มีจริงๆเอาเบอร์เก้าสิบได้เหมือนกันได้ทั้งสามอันครับนะ
ครับ อันนี้มันมีหลายช่อง อันนี้ช่อง
อันนี้ต้องเกียร์
ช่องเกียร์
ครับ
อันนี้ช่องเกียร์ช่องเครื่อง
ไอ้ไอ้ไม่นี่น้ำมันเครื่องอย่างเดียว
น้ำมันเครื่อง
ครับ
อันนี้
อันนี้โซล่าน้ำมันเชื้อเพลิง
น้ำมันเชื้อเพลิงอ๋อโอเคสามัญอันนี้น้ำธรรมดาไม่มีอะไร
ครับผมครับผมนะ อ่าแล้วก็มีแล้วก็มีช่องนี้ช่องหนึ่ง
อันนี้หม้อน้ำมา อันนี้คือช่อง
ช่องวัดบล็อกหน้าของบล็อกหน้า
เข้าหน้า
เปล่าหน้าขับหน้าวัดเหมือนมอไซค์นะ
ต้องเติม อ๋อโอเค
เหมือนมอไซค์เป็นเข็ม
ครับ
เหมือนมอเตอร์ไซค์ไม่แห้งไม่รู้อะไรไม่ต้องมาดูอะไรเดือนดูดูสักครั้งก็ได้จะเป็นไร
เบอร์ เบอร์เบอร์ไอ้เฟือง
อ่ามันไม่ไม่ได้ไม่ได้
อืม
เฟืองเฟืองหน้ากับไอ้
ประจำ
ครับ
กับไอ้
ห้องเกียร์แยกคนละห้องนะ
คนละห้องแต่เบอร์เดียวกันป่ะ
ครับ เบอร์เดียวกันแล้วก็ ห้องเกียร์กับ hydrolic ตัวเดียวกันนะมันใช้น้ำมันเกียร์มาทำ hydrolic
อ๋อ
ถ้ามันยกไม่ขึ้นพึงระวังไว้เลย
อ๋อ พอเกียร์ไฮดรอลิกอะไรนี่คือน้ำมันตัวเดียวกัน
ว่าสงสัยน้ำมันเกียร์แห้ง นะ ตัวเดียวกันครับนะ
ทีเอฟห้าร้อย
อ่า ที เอฟ ห้าร้อยหรือว่าเจ็ดแปดแปดสี่นะ
ครับ อันนี้เปิดมาแล้วมันวัด
เหมือนกัน
อืม
ก็เหมือนกัน
โอเคโอเค ได้ครับ
ก็ใส่กลับ
จดไว้นะ
เนี่ย ไม่จดอะถ่ายวิดีโอไว้ครับ
โอเค
มาพอเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ไปจดใส่กระดาษไว้น้ำมัน
อืม เออเดี๋ยวเกิดลบลบเลยหาไม่เจอครับผม
ไอ้น้ำมันเกียร์เบอร์เท่าไหร่
อืม
แยกไว้ แล้วก็ตรงนี้แบตเตอรี่อยู่นี้นะเปิดตรงนี้นะแบตใหม่น่าตั้งอยู่ครับครับผมเติมน้ำกลั่นมั่งเดือนละครั้งหรืออะไรก็ดูไปตามเรื่องครับผมนะ โอเคกันไม่ลง เดี๋ยวหยุดวิดีโอก่อนเดี๋ยวผมขันตัวนี้
ไม่เป็นไรครับ ยางนี่เราต้องเติมลมเขาเติมลมกันไหมครับ
ยี่สิบสองยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
ทั้งหน้าทั้งหลัง ไม่ต้องกลัวว่าเออเดี๋ยวยางจะระเบิดยางยางจะมันลมมันอ่อนแล้วมันวิ่งช้าไม่ใช่ปัญหามัน อย่าไปคิดบางคนคิดโอ้ยาง
<laughs> ปีหนึ่งนี่เติมกี่ทีครับยาง
มันแล้วแต่เนาะ
ไม่ <laughs> แทบจะไม่ได้เติม
มันวิ่งเกินเข้า ครับ ตัวนี้คือเบรกนะ เบรกจะมีสองตัว
ครับ
มีซ้ายกับขวา แต่จริงๆเราเราใช้คู่ ในกรณีที่ว่าเราต้องการเลี้ยวในที่ว่าเราเลี้ยวไม่ได้แล้วเบรกข้างเดียวก็ได้มันจะหมุนรวบตัวได้เลย
ครับก็ล็อกไปเลย อืม
เมื่อว่าเราเราเบรกขวามันก็หมุนกลับดำได้เลย แต่ปกติเราใช้คู่นะ
ครับ
ในตัว
เบรก
ครับนี่เบรกในตัวนี้ล็อกเบรก มันเหมือนเบรกมือรถยนต์นะ นะแล้วก็เหยียบไปทีแล้วแล้วก็ปลดออก
อืม
นะ
ครับ ถีบเอาก็ได้อะ
คันเร่งมีสองตัว
ครับ
เท้ากับมือ
อืม
มือนี่เร่งค้างเพราะเราทำงานในสวนมันจะเป็นต้องเร่งค้าง
ครับ
ถ้าเราเร่งเท้าเราเร่งไม่ได้มันกระพือ แล้วเราจะเมื่อย
อืมอืม
เราเร่งนี้
ก็เร่งมือดีกว่าครับ
แต่ถ้าเดินทางนะเท้านะ
อืม ถ้าไหลๆไปไปจุดนู้นอ่าแต่ถ้าทำงานอาจจะใช้เร่งมือเอาอืม
ครับใช่แอร์ไปอย่างนี้แอร์ แอร์ นี่ถ้าติดลม แล้วนะที่ล้อหลังฟรีอยู่ข้างถูกไหมรถรถมันจะขับข้างเดียวนะล้อนะ
อันนี้ก็คือคันเร่งโทษนะครับ
ไม่ใช่ก็เรียก diff lock
อะไรอะไรล็อกนะ
diff lock diff diff คือคำภาษาอังกฤษว่าเฟืองท้ายอ่าล้อปกติมันจะหมุนข้างเดียวถ้าเราเหยียบปั๊บมันจะหมุนของข้างทำให้ขึ้นจากลมได้
diff lock อ๋อล้อมัน อ่า ไม่ค่อยได้ใช้นะ
น้อยทุกพวกทำนาเขาใช้กันนะ
อืมอืม อืม
นี่ยกหางขึ้นลง นะตัวนี้ option ไม่มีเลยครับนะยกหางขึ้นลงแล้วแต่ระดับเราตั้งต้องการนะ
อันนี้เราไม่ได้ติดเครื่องมันก็เลยยังไม่ขึ้นใช่ไหม
แล้วก็ความเร็วมันอยู่ตรงนี้นะ นี่
ความเร็วของ
ของหางการยก
การดริฟอ่าไอ้การยกโอเค
hydrolic ตัวนี้เป็นตัวกบเปิดก๊อกน้ำมัน
ครับ
ถ้าเปิดหมดขึ้นเร็วลงดังตึ้งเลยอ่าใช่
มันก็วืดอย่างนี้เลยอ่า โอเค อืม
แต่ว่าถ้าถ้าเราเดินทางไกลเราเกียร์เกียร์มันตกเราขันขันให้สุดเลยก็ได้ปิด
งั้นเราเปิดเบาๆไว้ก่อน อืม
แต่บางคนปิดแล้วลืมมาถามผมว่าทำไมหางไม่ลงเพราะคุณไม่ได้เปิดตัวนี้ล่ะคุณต้องเปิดน้ำมันนะ
อ่า ก็เปิดเบาๆไว้ก่อนเนอะ
อ๋อถ้าถ้าสมมติว่าอย่างไอ้
อ่า เดินทางไกลไงกลัวมันตกไง
เรา หรือหรือหรือถ้าเราไอ
ล็อกไปเลย นะ
จอด
ครับ
เราก็ปิดหางมันนะ
อ่าใช่
ไม่งั้นไอ้ใครมาแอบยกเล่น
อืม ได้เหมือนกันเหมือนกันครับได้เหมือนกันครับอ่าได้เหมือนกันอ่าครับนี่เบาะขยับได้แล้วก็ทีนี้
อ๋ออันนี้ใช่ไหม
มาดูด้านนี้
แล้วอ่าเดี๋ยวโทษครับโทษครับแล้วนี่ครับอันนี้ครับโทษโทษนะครับ อันนี้ครับ
ไอ้ตัวเป็น option ไม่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 ใช่ไม่ใช่เราตัวนี้เป็น
อันนี้ไม่ไม่ได้ใช้อ่าโอเค
option ของมันรถมันแค่ขยับไว้เฉยๆ
โอเค ได้ครับ เราจะได้เคลียร์ทีนั้น
ครับนะ อ่าใบมีดมันถอดนี้ได้นะ นี่ไง จังหวะที่เกการถอดใบมีดได้หรือไม่ก็ทำเป็นขาเป็นเหมือนโฟล์คลิฟต์ยกของได้ด้วย
อืม ก็ยกอันนี้ อนุครับ
ยกยกเครื่องเครื่องยนต์ยกได้สบายเลยแหละครับนะนะโอเคครับ
อืม อันนี้มันเอาลงไงอะครับ
นี่เนี่ย
ดึงออก
ตอนนี้ขึ้นมันนืดมันยังใหม่ไงจริงๆมันลงแล้วแหละ
อ๋อโอเค
ครับนะ แล้วทีนี้มาดูนี้ออกกรองอากาศ
ดึงอันนี้ดึงครับ
กรองอากาศใช้ของ yanmar ได้หรือว่าคูโบต้า ยี่สิบสี่แรงนะตัวเล็กนะกรองเดียวกันกรองเดียวกันครับผมแล้วก็มาดูทางนี้นี่คือคลัตช์
อืมครับ
นะ ปกติเข้าเกียร์ทุกชนิดต้องเหยียบคลัตช์ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ตัวไหนนะต้องเหยียบคลัตช์หมดนะ
อืม
นะเข้าใจไว้แล้วก็เกียร์นะเดินหน้ามันจะเป็นสามเกียร์
อืม
ถอยหลังหนึ่ง
ครับ
ทุกครั้ง จะต้องเหยียบคลัตช์
อันนี้คือ ครับ อันนี้คือเกียร์ว่างนะ
บีบนะบีบนะ
ครับ
บีบแล้วผลักแก๊กๆคันนี้แปลกเพื่อนเคยเหมือน automat เลยแหละ
อืม
แล้วก็ ทั้งหมดนี้ควบคุมด้วยตัวนี้นะ low medium high
อืม
หมายความว่าในหนึ่งเกียร์มี low medium high
ย่อยลงไป
อ่าไอ้ตัวนู้นคือโหมดไง
อืม
แสดงว่ามีเก้าเกียร์แต่ละตำแหน่งสามสามสามหมดถอยหลังก็สามอยู่กับเราเลือกตรงนี้ว่าจะเอาช้ากลางเร็ว
อ่าใช่ อืม
นะหนึ่งสองสามช้ากลางเร็ว
อืม
ถ้าทำงานทั่วไปปกติแล้วปรับยังไงอะครับแล้วอืม
มัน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 อย่างนี้นะเดี๋ยวฟังก่อน ไอ้รถนี่รถไถนะไม่ใช่เหมือนรถยนต์ที่เข้าเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามไม่ใช่นะ
อืม อืม
เราเลือกความเร็วที่เราต้องการที่เราขับได้เราเข้าเลยเกียร์ไหนก็ได้ออกได้ทุกเกียร์
อยากสามกูก็ไปสามได้เลยแล้วแต่เราชอบ
อ่า อ่าจอดเข้าใหม่ถ้าไม่ชอบ
แต่ถ้าสามบวกกับสามอันนู้นน่ะ มันยิ่งแรง
ก็มันเร็วสุดดิ
อ๋อ โอเค
เร็วสุดดิ
อ่าสามกับหนึ่งนี่ก็กลางๆ
การช้าสุด
อืมโอเค
มันไม่ช้าสุดหรอกแต่หนึ่งหนึ่งอันช้าสุด
อ่าหนึ่งหนึ่งห้าสุด
อ่าแต่แต่แต่เป็นโหมดเกียร์ low
แล้วแต่จะผสมกัน
โหมดเกียร์ช้าสุด
ครับ
อ่าแล้วก็เลขสองโหมดเกียร์กลางเลขสามก็เป็นโหมดนู้นนะ
อืม โหมดโหมดโหมดหนึ่งนี่คือไอ้เกียร์ slow
ครับใช่ใช่
เกียร์ช้า
อ่าและและสองก็คือกลาง
แต่หลักๆก็คือเกียร์เนี่ยแหละ อันนี้คือหลัก
อ่าอ่าจริงจริงจริงใช้สามใช้สามเจ๋อมากครับแต่เมื่อเราดันดินเราใช้สองถ้าต้องการดันให้แรงใช้หนึ่งแต่มันช้าหน่อยแต่ก็โอเคแล้วปึ๊กเลยแหละเต็มใบมีดได้เลยนะ
แล้วก็ผสมกัน ครับ สมมติว่าเราจะออกไปไหนเอาเนี่ย
นะครับ ครับ
เราไอ้
แล้วแต่เลือกเราชอบ
high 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 อยู่แล้วใช่ไหมอันนี้ high
อ่าให้อยู่แล้วก็เข้าตัวนี้ แล้วแต่เลือกอ่า
เสร็จแล้วเราก็มานี่
ถ้าเราเข้าหนึ่งไปรู้สึกก็ช้าไปจอดใหม่ก็เข้าใหม่ทีเป็นสามเนี่ย นะแค่นั้นเองนะอ่าครับ แล้วก็ ตัวนี้ปัดหลังหนึ่งสองสาม
อืม
ความเร็วช้ากลางเร็ว
อืม
พี ที โอ นี่เขาพูดเลยก็มันก็ต่ออะไรข้างหลังก็ได้ใช้เกียร์ตัวนี้หมด นะ ตัวนี้ล็อกคลัตช์
ปัดหลังหมายความว่าไงนะครับ อันนี้คืออะไรนะครับอีกทีครับ
ตัวข้างหลัง
โทษที
ตัวนี้ล็อกคลัตช์
อ๋อ ให้มันหมุนใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่า ว่าช้า
พี ที โอ คือ power แต่ก็กำลังส่งออก
ครับ
ภาษาเต็มมันนะกำลังส่งออก
อืม
ตัวนี้ขับสองกับสี่ นะปักไปหน้า ตลอดเลยสี่ตลอดเลยครับผมนะ หลังจากนั้นก็เดี๋ยวอะไรนี้
นึกเอ่อ
ช้ากลางเร็วไหม แต่เป็นตัวความเร็วตัวปั่น
อ๋อของไอ้
ตัวปั่นหลัง
ตัวปั่น
ครับตัวปั่นหลังครับตัวปั่นหลัง
เอาถ้าเกิดเราถอดตัวปั่นออก
ก็อันนี้ใช้ตัดหญ้าไง
อันนี้อ๋อโอเคเอาอันนี้โอเค
เดี๋ยวบางคนเอาไปใช้สูบน้ำมันได้หมดเลย ตอบเราไปเลยจะใช้อะไรก็ได้ ได้หมดนะครับได้หมด แล้วจะมีอัดบ้างตามนี้ตามนี้ของมันตอนนี้
อืม
กดติดกับ
อันอันอันนี้คืออันนี้คือปัดอันนี้คืออะไรนะครับอีกทีหนึ่งโทษทีครับนี่ครับตัวเล็ก
ตัวไหนครับ สี่ล้อสองล้อ
สี่ล้อกับสองล้อ
อ่าแต่เราผลักผลักสี่ตลอด ครับสี่ไปตลอด
ถ้าถ้าเดินหน้าสี่
อ๋อคืออ๋อโอเคโอเค
ครับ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 
ตลอด ถ้าหากว่าเราเดินทางไกลๆหน่อยแล้วก็สองล้อดึงหลังเป็นขับสอง
ครับ อ่าอ่าครับอ่าอ่าดึงหลังครับโอเคครับอ่าครับครับครับ
ครับ
เร็วเวลาทำงานดูมั่งเนาะบางทีมันหลวมนะรถมันอยู่ในที่กระเทือนอย่าลืมนะ บางคนไม่เล่นไม่ดูเลยเลย บางคนมาถามผมว่าทำไมเครื่องเริ่มร้อนเพราะว่าความร้อนที่ลงขึ้นนี่ตัวนี้ไฟร้อนนะ temperature นะ
ครับ
ผมถามว่าเคยดูตะแกรงหน้าหม้อน้ำไหม
คุณไม่เป่าเลย
เขาบอกว่าเขาไม่เคยดูเลยหม้อน้ำ <laughs> น้ำยังไม่รู้ยังไม่รู้ว่าคืออะไร นะครับ จะทำอะไรได้แต่เขาเกียร์ว่างไหมว่างว่าง พอว่างแล้วก็สตาร์ทเลย
ไม่งั้น ไอ้
ได้
สตาร์ทไงวะ
เวลาปกติไป
รับกุญแจเลยกันนี่มันรุ่นใหม่
อ๋อไอทีเอสอะไรนี่ไม่ต้องสนใจ R อะไรนี่ไม่ต้องสนใจนะ
ปกติมันเป็นดัก อืมแต่นี่ระวังนะเพราะมันมันมันเกียร์อยู่อ่ามันคือออโต้คันนี้อืม นะ
อันนี้คือไฟเลี้ยวซ้ายขวาโอเค
ไปเลี้ยว
เลี้ยวซ้ายอ่าครับเวลาสตาร์ทจะมีไฟสองดวงนะไฟน้ำมันเครื่องกับไฟชาร์จสองดวงนี้ต้องดับนะ
กระจกอืม ครับ
ถ้าไม่ดับต้องดูถ้าไฟชาร์จก็แสดงว่าฟิวส์ขาด
อืม
ถ้าน้ำมันเครื่องดูน้ำมันเครื่องแห้งหรือเปล่า อ๋อลืมบอกอย่างหนึ่งกรองน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนั้นแหละ มันต้องถอดฝานี่นะ
เอาเช็คเช็คน้ำมันเครื่องดิเช็คน้ำมันเครื่องดิ
ถอดถอดฝานี้นะครับถอดฝานี้ครับน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้นะเช็คอย่างนี้กรองอยู่นี่นะ
อืม
กรองใช้ของมาด้าพันสี่นะ
อ๋อครับ
สามสองสามก็ได้นะมาด้าเล็กไง
อืม
ได้เหมือนกันแหละ เนี่ยถอดฝานี้ แล้วก็เปลี่ยนนี่ถ่ายน้ำมันเครื่องนี้
อืม
เท่านั้นเองดูแลง่ายแล้วรถนี่
ผมคงไม่ต้องถ่ายเองผมไม่ให้จ้างเขาถ่ายดีกว่าไหมครับ
ยัน <laughs> แน่นอนเลยสบายกว่าเพื่อน
อ๋อไปเรียกตะเบิ้มใช่ไหม
เออ
สบายกว่าเพื่อนครับนั่นเอง
ครับ แต่รู้ไว้
ครับถูกต้องอ่า
รู้ไว้อ่าอ่าไม่ทำเองหรอกอืม
แรกๆขับอาจจะหนักหน่อยนะรถมันจอดนานพอวิ่งสักพักเดี๋ยวมันนั่นเองไงนะก็จะรู้สึกว่าแต่มันไม่มีอะไรหรอก
ครับ อืม
เอาลองขึ้นขับเลยครับง่ายๆอันนี้สามไม่เป็นไรบีบเข้าไปเลย อ่าเอาลองไปเลย ไปเลยครับไม่เป็นไร เวลาขับตัวปลอมพยายามใช้เท้าถ้าเร่งค้างยังไม่ทัน ไปเลย ตกใจอย่ากั้นอย่าเทนะ เดี๋ยวจะไม่อยู่นะเสียบตรงนี้แทน
อืม
นะ คือถ้ากับคายดินเลย
อืม
นะครับโอเคนะ เวลาถอดโรตารี่ถอดตัวนี้หนึ่ง ดึงนี้ออกมา ระวังมันหนีบขานะบอกก่อนเพราะมันโอกาสล้มไปหน้าได้
อึ๊บ
เดี๋ยว แล้วก็ถอดตัวนี้เป็นห่วง สองข้างสามจุด พอสามจุดปั๊บเราก็ดึงอันนี้ออกมา
อืม
แล้วก็ดึงตัวนี้ เวลาถอยก็ถอยถอยเข้าตัวนี้
ครับ
แต่ทำการตอนเสียบเพลาอย่างเดียวเดี๋ยวจะอธิบายฟัง นี่นะ เดี๋ยวยกหามันจะมีจังหวะที่หลวม
อืม
พอได้วัดดึงออกมาเลย
อืม
อืมครับแล้วก็รถออกไปข้างหน้าได้ เห็นไหม
นี่ก็วางจอดไว้
ครับอ่าแต่รถนี้มันจะออโต้อย่างหนึ่งรุ่นนี้นะพอจอดปั๊บมันจะล็อก
อ่า
แล้วแล้วแล้วอันนี้จะเอาขึ้นขึ้นไว้บนนี้อ่ะ
มันจะล็อกเลย ถ้าขึ้นบนนั้นก็ต้องถอยกลับยกขึ้นไม่บอกเมื่อกี้
ก็ลองใส่แล้วก็ยกใหม่ อืม
<laughs> นะแล้วก็ดูให้ดีเดี๋ยวไว้ดูอีกที
แต่ว่าเวลาถอย
พอถอดแล้วตัวนี้ตัวนี้ใส่กลับนะมันจะได้ไหมหายนะหนึ่ง
ไม่หาย
สอง เรานี่ก็เหมือนเดี๋ยวตัดหญ้าต่างหากของมัน ตัดหญ้าต่างหาก อันนี้ก็ใส่กลับไป ก็เดี๋ยวเราต้องใช้
นี่ก็เสียบ
อันนี้ก็เสียบกลับคืนไปมันจะได้ไม่หลงไง
อืม
นะครับ
แต่ว่าตอนไปใส่อีกของอันใหม่เนี่ย
ใช่ใช่อุปกรณ์อีกตัว
ก็ต้องถอยให้มันเข้าแม่นๆหน่อยนะ
ใช่
เพราะว่าเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องลากให้เดี๋ยวเดี๋ยวดูวิธีต่อนะจะต่อคนเดียวดู
อืม ครับ อืม
พออย่างนี้ได้ปั๊บเราก็ขับรถเดินหน้า เชือกกดตรงนี้เดี๋ยว กดไว้เฉยไม่เป็นไรไม่หนัก ทีนี้ดูยูยอยไหมนะ
โหยนี่จริงๆฉันยกยกไม่ได้นะ
ครับ ดูยอยไหมนะ มันจะมีร่องใหญ่อยู่ร่องหนึ่งนะ
อืมครับ
และตัวนี้จะมีตัวที่ว่าเขาเชื่อมไว้ร่องนึง คือมันไม่ต้องการให้ยอยสะบัดไหน
อืมเอาร่องใหญ่ให้มันตรงกันเป็นล็อก
อ่าตรงกัน แล้วเวลาถอดกดปุ่มอย่างเดียว
ครับ
เดี๋ยวถอดตัวนี้ก่อน
อืม
โซ่มา <laughs> แล้วก็ถอดตัวนี้
ครับ
อืม
เห็นไหม
อย่าถอด อย่าถอดเยอะครับ อย่าถอดเยอะครับ ผม
<laughs> เดี๋ยวว่า
อ่ะช่วยยกขึ้นโน่น
<laughs> โอเค
แต่แต่ยกก็ต้องต้องเหวี่ยงครับแล้วก็อาจจะมีจะมีเพลาแล้วมียอย
น้ำมันน้ำมันเครื่องเหรอครับ
น้ำมันเฟืองท้าย
น้ำมันเฟืองท้ายเบอร์ร้อยสี่สิบ
อ่าเบอร์สุดท้ายของรถยนต์เบอร์สี่สิบ ลากนี้ลากนี้ เอาลากนี้ลากนี้ มันไม่กลางไง นะอ่า ถ้าพื้นที่แตกต่างไม่มากในจุดไร่ไร่ตัวนี้นะมันจะไปตามพื้น อันนี้ยกกลับมาเลยตรงไหนก็ได้ มันจะเห็นชัดที่หญ้ารกมากๆนะเห็นชัดเลยแต่หญ้ารกไม่มากดูไม่ออกแต่ก็ตัดได้ยกไปเลยครับ ดูตัวนี้มัน ตรงนี้ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่ามันเกือบไปไม่เป็นไรหรอกอันนี้ขับนี่เราขับตรงไหนก็ว่าไป อันนี้ยกขึ้นหน่อย เอาขับไปเลยตรงไหนก็ว่าไป เวลาเดินทางนี่พยายามใช้เกียร์หนึ่งเกียร์เกียร์สองเกียร์สาม เข้าไปเลยขับตรงไหนก็ได้ไปเลย อันที่ยากลกๆได้ยิ่งดี เนี่ยลงยกอันนี้ลงยก